สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการคาดการณ์แพ็คทั้งหมดนะครับผมที่จะมาให้เปิดในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Featured Player นะครับผม iconic moment นะครับแล้วก็ Legend Worldwide Club นั่นเองนะครับผมหรือว่าตำนานการ์ดทองนั่นเองนะครับก็จะมีใครกันบ้างเรามารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมพรุ่งนี้นะครับจะไม่มีการปิดอัปเดตใดๆนั่นเองนะครับก็ปกตินะครับผมจะมีการปิดอัปเดตตั้งแต่เก้าโมงเช้าของวันพฤหัสเป็นต้นไปนั่นเองนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็เก้าโมงเช้าก็สามารถเข้าเล่นเกมได้ปกติเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวเกมได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะไม่มีการปิดอัปเดตใดๆนั่นเองนะครับโอเคผมก็มาดูในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่แพ็คของ Legend Player กันก่อนเลยแล้วกันนะครับหรือว่าตำนานการ์ดทองนั่นเองนะครับก็ปัจจุบันที่มีอยู่นะครับผมเป็นแพ็คของปาติกเวรารุดกุลิตและโรเบโตคาร์ลอสนั่นเองนะครับที่มีให้เปิดอยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับและในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับตัวเกมก็ได้ทำการประกาศและยืนยันมาแล้วนะครับว่าจะมีตำนานมาให้เปิดอย่างแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือแพ็คนี้เลยครับผมเป็นแพ็คตำนานที่นำทัพโดยโรมาริโอนั่นเองนะครับก็สิบคนในแพ็คนี้นะครับมีใครกันบ้างเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูแล้วกันนะครับนำทัพโดยโรมาริโอนะครับผมมาโกฟานบาเทนอังเดเปียโลครับอีเก้กาซิยัสครับผมโรธามาเทอุสและก็ไมเคิลโอเว่นนั่นเองนะครับและต่อด้วยปาร์คจีซองครับผมดูไวยอร์กเอ็มมานูเอลเปอร์ตีนะครับผมแล้วก็และปิดท้ายด้วยซามูราโน่นะครับผมตำนานหนึ่งบวกแปดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Legend Player นะครับผมหรือว่า Legend การ์ดทองนั่นเองนะครับที่จะมาให้เปิดในวันพรุ่งนี้ก็สิบตำนานสิบการ์ดทองด้วยกันนั่นเองนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคผมก็มาดูในส่วนของ Featured Player กันบ้างนะครับสำหรับ Featured Player นะครับทุกคนก็อย่างที่รู้กันแหละครับว่าตัวเกมก็ได้ทำการประกาศมาแล้วนะครับว่าก็จะไม่มีแพ็ค Featured Player มาให้เปิดอีกแล้วนั่นเองนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับผมหรือว่า พี โอ ที ดับเบิลยู ของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับก็จะไม่มีมาให้เปิดแล้วเช่นเคยนะครับจะพูดง่ายๆก็คือแพ็ค feature ทั้งหมดของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะไม่มีมาให้เปิดอีกแล้วนั่นเองนะครับก็จะเจอกันอีกทีก็ใน eFootball สองพันยี่สิบสอง ทีเดียวเลยนั่นเองนะครับสำหรับ Featured Player ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคาดการณ์ Featured Player ก็กากบาทไว้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวเกมก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะครับว่าจะไม่มี Featured Player มาให้เปิดอีกแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด โอเคผมก็มาดูในส่วนของไอคอนกันบ้างนะครับผมหรือว่า iconic moment นั่นเองนะครับก็สำหรับไอคอนนะผมก็สัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่มีมาให้เปิดนั่นเองนะครับและในสัปดาห์ล่าสุดที่มาให้เปิดก็คือเป็นแพ็คของแอตมาดริดนั่นเองนะครับผมก็นำทัพโดย เดียโก้ฟอร์ลันนะผมและก็เฟอร์นันโดตอเรสนั่นเองนะครับเป็นสองไอคอนของแอตมาดริดนั่นเองนะครับที่มาให้เปิดครั้งล่าสุดนะผมหรือว่าครั้งสุดท้ายก่อนที่ สัปดาห์ที่ผ่านมาจะไม่มีมาให้เปิดนั่นเองนะครับและมาดูในส่วนของ iconic moment ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมก็ เข้ามาใหม่หกตัวด้วยกันนะครับมาให้เปิดแล้วสี่ตัวด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะเหลืออีกสองตัวนะครับที่ยังไม่มาให้เปิดนะครับสำหรับ iconic moment ที่เข้ามาใหม่ คนแรกก็คือราอูลกอนซาเลสนั่นเองนะครับจากเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วก็คนที่สองก็คือดิดิเย่ ดร็อกบาจากสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับก็สำหรับสองคนนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะมาให้เปิดแล้วนะครับใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะมาอีกทีใน eFootball สองพันยี่สิบสอง ทีเดียวเลยนั่นเองนะครับสำหรับสอง iconic moment คนนี้และในส่วนของการคาดการณ์ไอคอนนะครับผมส่วนตัวคิดว่าก็ไม่น่าจะมาให้เปิดแล้วนะครับสัปดาห์นี้แต่สำหรับ iconic moment นะครับผมก็ ตัวเกมยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับไม่เหมือนกับ Featured เพราะว่า Featured Player นะครับผมมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะไม่มาให้เปิดนะครับแต่ว่าในส่วนของไอคอนนะครับผมยังไม่มีการประกาศใดๆเลยนั่นเองนะครับก็ส่วนตัวคิดว่านะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่มีมาให้เปิดแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่า ก็เผื่อไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผมเผื่อว่า Konami จะใจดีนะผมอาจจะมีมาให้เราได้เปิดส่งท้าย PES สองพันยี่สิบเอ็ด กันก็เป็นได้นั่นเองนะครับก็เผื่อไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ iconic moment นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คทั้งหมดของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด ฝั่งมือถือนะครับก็สำหรับ Featured Player นะครับผมใช้เครื่องหมายกากบาทไปได้เลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าตัวเกมก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะไม่มีมาให้เปิดอีกแล้วนะครับสำหรับ Featured Player และในส่วนของ Legend Player นะครับผมหรือว่าตำนานทองนั่นเองนะครับก็ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่ามาให้เปิดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเป็นแพ็คของโรมาริโอนั่นเองนะครับครับสำหรับ Legend Player ก็ใช้เครื่องหมายขีดถูกเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Legend Player และในส่วนของไอคอนนะครับผมหรือว่า iconic moment นั่นเองนะครับก็ยังไม่มีการประกาศใดๆนั่นเองนะครับก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับ iconic moment แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะผมพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็จะได้รู้กันแน่นอนนะครับว่าจะมีแพ็คไหนมาให้เปิดกันบ้างเดี๋ยวผมจะรีบมายืนยันให้ทุกคนรับทราบกันอีกทีแล้วกันนะครับโอเคผมก็สำหรับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด ฝั่งมือถือก็ประมาณนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ eFootball สองพันยี่สิบสอง ฝั่งคอนโซลหรือ พี ซี กันบ้างนะครับหรือว่าฝั่งคอมนั่นเองนะครับผมจะใส่โลโก้ไว้ที่มุมขวาด้านล่างของคลิปแล้วกันนะครับเพื่อทุกคนจะได้ไม่งงนะครับว่าอันไหนเป็น PES สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วอันไหนเป็น eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็สำหรับ eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับแพ็คแรกที่เคยมาให้เปิดนะครับผมนั่นก็คือ Legendary ของโบนัสนั่นเองนะครับผมหรือว่าการแจก Legendary นั่นเองนะครับในวันที่ตัวเกมได้ทำการเปิดตัววันแรกนั่นเองนะครับก็จะมี สิบเอ็ด Legendary ด้วยกันนะครับผมที่มาให้เปิดประมาณนี้เลยนะครับเป็นการเปิดฟรีนะผมสำหรับการเปิดตัวของ eFootball สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับและในสัปดาห์ถัดมานะผมเป็น Legendary ของกองกลางนั่นเองนะครับผมที่มาให้เปิดในวันพฤหัสของสัปดาห์ถัดมานั่นเองนะครับก็สำหรับ Legendary กองกลางนะผมเรียกว่า Legendary Magic Moment Star นั่นเองนะครับก็มีมา สามคนด้วยกันนั่นเองนะครับมีชาบีเอร์นันเดสครับผมกูตีและก็เป๊ปกวาดิโอลานั่นเองนะครับและในส่วนของ eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับผมแพ็ค Legendary นะครับ มันจะมาคู่กันกับแพ็คของ Feature นั่นเองนะครับผมเป็นแพ็ครูปแบบเดียวกันนั่นเองนะครับถ้า Feature Player เป็น กองกลางครับผมก็ Legendary ก็เป็นกองกลางเช่นกันนะครับก็ตามภาพนี้เลยนะครับผมที่ผมได้ขึ้นให้ดูนะครับก็ เป็นกองกลาง Magic Moment Star ทั้งสองแพ็คเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับ Feature ในสัปดาห์นั้นนะผมเป็น Feature ของกองกลาง Magic Moment Star เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมีสิบตัวด้วยกันนั่นเองนะครับผมที่มาพร้อมกับ Legendary ของกองกลางนั่นเองนะครับและในสัปดาห์ถัดมานะผมหรือว่าสัปดาห์ล่าสุดนั่นเองนะครับก็เป็น Legendary ของกองหน้านะผม Great Finisher นั่นเองนะครับก็มีสามกองหน้าด้วยกันนั่นเองนะครับก็มีบาติโกกาเบรียลบาติสตูตาผมซามูเอลเอโตและร็อบบี้คีนนั่นเองนะครับผมเป็นสามกองหน้าของ Legendary นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมครับผม Legendary เป็นกองหน้า Feature ก็เป็นกองหน้าเช่นกันนะครับกองนี้เลยผมเป็นแพ็คของ Great Finisher ทั้งคู่เลยนะครับผมหรือว่าเป็นแพ็คของกองหน้าทั้งสองแพ็คเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับ Feature ก็มีมาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Great Finisher หรือว่ากองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับก็มี สิบสาม ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับในแพ็คนี้ตามที่ผมได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับสำหรับแพ็ค Feature Player ของกองหน้านั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับและในวันพรุ่งนี้ครับผมยังไม่มีการประกาศใดๆนะครับเกี่ยวกับ Legendary ที่จะมาให้เปิดนะผมใน eFootball สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าผมได้หาข้อมูลมานะครับว่าในวันจันทร์หน้านะผม Feature Player ของ eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นแพ็คของนี่เลยผมเป็น Enchanting Dribbler นะผมหรือว่าแนวรุกตัวลำเลียงบอลนั่นเองนะครับก็จะมี สิบ คนด้วยกันตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนครับผมถ้า Featured Player มาในรูปแบบนี้นะครับ Legendary ก็ต้องมาในรูปแบบนี้เช่นกันนั่นเองนะครับก็คือรูปแบบของปีกซ้ายปีกขวาตัวลำเลียงบอลนั่นเองนะครับและในส่วนของ Legendary นะผมที่มาในตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาตัวลำเลียงบอลนะผมก็มีใครกันบ้างผมก็ได้ทำการหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วนั่นเองนะครับก็นี่เลยผมมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับสำหรับ Legendary ในตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาของ eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ อาจจะเป็น สาม คนใน สิบสี่ คนนี้นั่นเองนะครับผมที่จะมาให้เปิดในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นใครต้องมารอลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับผมในแพ็ก feature แพ็กนี้นอกจากคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะครับผมที่มาในตำแหน่งไม่เหมือนใครนะครับนั่นก็คือเปาโลดิบาล่านั่นเองนะครับก็มาในตำแหน่ง เอส เอส นั่นเองนะครับผมก็บางคนคิดว่า Legendary ก็อาจจะมาในตำแหน่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมเองก็ไม่นิ่งเฉยนะครับทุกคนก็รีบหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับชมกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับนี่เลยครับผมก็สำหรับ Legendary ในตำแหน่ง เอส เอส นะครับผมใน eFootball สองพันยี่สิบสอง ก็มีประมาณนี้เลยนะครับมีทั้งหมด เก้า คนด้วยกันนั่นเองนะครับก็อาจจะมีส่วนมาให้เปิดด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับในตำแหน่ง เอส เอส ของ eFootball สองพันยี่สิบสอง สรุปกันง่ายๆนะครับผมใน eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับ Featured Player นะผมเป็นแพ็คของ Enchanting Dribbler นะผมหรือว่าปีกซ้ายปีกขวาตัวลำเลียงบอลนั่นเองนะครับ ก็คือแพ็คนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Legendary นะครับผมอาจจะเป็นตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวานะผมหรือไม่ก็ตำแหน่ง เอส เอส นั่นเองนะครับผมที่จะมาให้เปิดในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ PES Mobile ฝั่งมือถือนะครับก็คือ Featured Player ไม่มีแล้วนั่นเองนะครับส่วนตำนานการ์ดทองนะครับผมมาให้เปิดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับและในส่วนของไอคอนนะครับผมก็ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับ PES Mobile นะครับผมและก็ในส่วนของ eFootball สองพันยี่สิบสอง ฝั่งคอนโซลหรือในคอมนั่นเองนะครับก็เป็นแพ็ค feature การ์ดม่วงแบบนี้เลยนั่นเองนะครับส่วน Legendary ก็ต้องลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเป็นตำแหน่ง เอส เอส หรือตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวานั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับหากใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับโอเคผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some